แม่นไอ้โทนี่เด็กบ้านนาลูกยายสีบ่จ้า
แม่นแล้วอายนี่แหละโทนี่โตจริงเสียงจริงหล่อที่สุดในอำเภอยางชุมน้อย
โอ้ยขี้โมคือเก่าเนาะไอ้นี่แหม่
อายเขามาอยู่กรุงเทพโดนละละที่นี่ ช่วงนี้อายตกงาน หางานเฮ็ดอยู่กับบ่ได้เลย กับเอื้อยโตนี่แหละแล้วยางมาพอก็เลยชวนมาร้านนี่
เอา ก็ดีตัวเอแหวน คนเฮาขาดพอดี
พอดีอ่ะเอยเห็นเล่าเราตกงานก็เลยชวนเรามาเฮ็ดงานนำกัน
หาอย่างน้ำเด็ก อีกอย่างเราคนบ้านเดียวกัน ไว้วางใจกันได้นำ
เจ้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มีหยังละโบด
คือว่าผมสิมาลาออกแหมครับ
คือลาออก
พอดีเมียผมท้องแก่ใกล้สิคลอด แล้วก็แม่ใหญ่เลาก็เฒ่าแหมครับ ก็เลยว่าสิไปหางานเฮ็ดอยู่แถวบ้าน
คือกะทันหันจั่งซี้ล่ะ คนเฮ็ดงานดีคือโตอะหายากไดแล้วไผสิมาแทน
เจ้ลองเปิดรับสมัครเบิ่งเด้อครับ เผื่อมีคนสนใจอยากมาเฮ็ดแบบผม
โอ้เว้าง่ายแท้ เอาคันซั้นก็เดินทางปลอดภัยเด้อ มีหยังให้เจ้ซอยก็บอก
ครับ เจ้บ่ส่งค่ารถแหน่บ่ครับ
เรื่องนั้นบ่มีปัญหาดอก เดี๋ยวเจ้จัดการให้จ้า
ครับ ถ้าจั่งซั้นก็ได้ครับ ผมกลับก่อนเด้อครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บุ๋ม
เอาเอ้ยแหวน มาพอดีเลย เอ้ย โบดมันมาขอลาออกกะทันหันแหม เห็นบอกว่าเมียคลอดลูก แล้วก็บ่มีไผเบิ่งแม่ใหญ่นำ แล้วบัดทีนี้เราสิหาไผมาแทนล่ะ คนก็แฮ่หายากๆอยู่
บุกโบดเนี่ยนะมาลาออก
แม่น
เอาบัดนี้เฮาสองคนสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
นั่นติล่ะ
เอ้ย แฮ่งหาคนงานยากๆอยู่ มันน่ะเป็นคนขยันแล้วก็ไว้ใจได้ สิไปหาทางใดเนาะบัดนี้ โอ้ยคันหาบ่ได้เฮาสองคนนี่ล่ะตกไปแบกเขา
โอ้ย กล้ามข่อยก็ขึ้นเป็นมัดตัวเอื้อย
ก็ดีตัวเนาะ
เออ ว่าแต่เอื้อยอะแต่งตัวสวยสะพายกระเป๋าใบใหญ่สิไปไสล่ะ
โอ้ยเอี่ยก็นัดผู้บ่าวนิกอกนิโกไว้จักคนสองคนน่ะละ
โอ้เล่นของนอกเลยบอกเอื้อย ก้าวหน้าเนาะเจ้านี่แหม
ของมันขาดอะจักหน่อย
หืม
เฮ้ยเอี่ยบอกเล่นซื่อๆนี่ละเอี่ยสิออกไปเฮ็ดธุระข้างนอก
เอาไปเฮ็ดธุระกับฝ้าวไปฝ้าวกลับเด้อ
จ้าบุ๋มอะก็อยู่เฝ้าร้านโอเคบ่
โอเคจ้า
ไปกันเด้อ
จ้า
อิหยังวะ ตกมาปีนี้เฮาคือลำบากลำบนคักแท้ งานก็ตก หาสมัครหม้องใดก็ลำบากลำบน ปีใหม่หมู่เขาเจ้าก็กลับบ้าน บัดเฮานะ หาค่ารถก็ยังบ่มีเลย คิดฮอดบ้านหลาย
แม่นไอ้โทนี่บ่จ๊ะ
แม่นครับไอ้โทนี่เองรอๆแบบนี้สิมีไผมีไอ้โทนี่คนเดียวนี่ละ แต่ว่า เบิ่งทรงเจ้านี่เป็นไผหน้าคุ้นๆเด้อนี่ แหวน ลูกยายพรแม่นบ่
<laughs> แม่นจ้า
แต่ละผัดว่าอยู่กรุงเทพผู้หูผู้งามเนาะ
โอ้ยก็จักน้อยเนี่ยล่ะ ธรรมดาล่ะใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
อ้ายละกี้เห็นตอนน้อยๆขี่ข้ออ้ายกระโดดน้ำจอมๆอยู่เสื้อผ้าก็บ่ใส่
อย่าเว้าอย่าปาก เดี๋ยวผู้ใดได้ยินเขาอ่ะ อายเขา
เอออ้ายบ่เว้าดอกหยอกเล่นซื่อๆ
จ้า เราจอไปจังใดมาจังใดอ่ะ จังไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
เรื่องมันยาวแล้วก็เศร้านำ พอดี อ้ายตกงานน่ะไปหาสมัครหม้องใดก็บ่ได้เลย ตอนเนี้ยเงินสิกินข้าวยังบ่มีเลยแหวน
จังสันบ่ ไอ้โทนี่ เอาจังสี่ดีบ่พอดีเลยร้านคอยอ่ะ ขาดคนงาน เจ้าสิยกไว้บ่กระสอบเข่าวค้นคงคดของนี่
โอ้ยมาถามอ้ายว่าไหวบ่ อ้ายแบกเทีย10กระสอบอ้ายยังแบกได้เลย
เว้าเก่ง
เก่งบ่ได้คุยเด้อนี่แต่ว่าก็คุยนั่นล่ะ
เอาจังสี่ดีกว่าเฮาสองคนน่ะเฝ้าไปร้านคอยดีกว่าปะจะได้ไปเริ่มงานกัน
ไปจัน ไปเร็ว
โอ้ย เดี๋ยวเอาคักลืมกระเป๋าน่ะ
ห่วยคนมันตื่นเต้นเนาะ ไปเดี๋ยวไอ้นำทางเอง
ไป เดี๋ยว บุ๋มเอกลับมาแล้ว
เอาไอ้แหวน เจ้ามานำไผนี่ ไปหนึ่งมาสองใส่ว่าไปหานิโก
คนนี้เด้ผู้เบานิโกเอี่ย
โอ้ข่อยว่าบ่แม่นดอก แต่ว่าอ้ายอันนี้คือหน้าคุ้นๆแท้นอ แม่นไอ้โทนี่เด็กบ้านนาลูกยายสีบ่จ้า
แม่นแล้วอ้ายนี่แหละโทนี่โตจริงเสียงจริงหล่อที่สุดในอำเภอยางชุมน้อย
โอ้ยขี้โมคือเก่าเนาะไอ้นี่แหม่
ว่าแต่เบิงส่งนี่โตคือคุ้นๆวะอย่าบอกนะเป็นน้องสาวแหวนเนี่ย
กับแม่นตัวจำกันบ่ได้บ่จ้า
ป๊าดพี่น้องสองคนนี่ง่วงงามคูคัก
โอ้ย ขออนุญาตบอกภาษาไทยด้วยจ้ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ชม <laughs> เออว่าแต่อ้ายโทนี่น่ะเป็นจังไดมาจังไดคือได้มาแถวนี้
อ๋อ พอดีพี่ก็ไปอยู่กรุงเทพโดนนั่นแหละไอ้ โอ้ยนั่นหลงเว่าไทยน้ำมูตัววันนี้
เออ
อะบอกเล่าซะเนาะ
จ้ะ
<laughs> อ้ายก็มาอยู่กรุงเทพโดนละละที่นี่ ช่วงนี้อ้ายตกงาน หางานเฮ็ดอยู่กับบ่ได้เลย ก็เอื้อยโตนี่แหละแล้วยางมาพ้อก็เลยชวนมาร้านนี่
เอา ก็ดีตัวเอแหวนคนเฮาขาดพอดี
พอดีอ่ะยายเห็นเล่าเราตกงานก็เลยชวนเรามาเฮ็ดงานนำกัน
อืมหาอย่างน้ำเด็กอีกอย่างเราคนบ้านเดียวกัน ไว้วางใจกันได้นำ
แม่นอ้ายนี่ไว้ใจได้แน่นอน
แล้วเฮาสิให้เพิ่นเริ่มเฮ็ดงานได้มื้อใดล่ะ
ก็เริ่มมื้อนี้นั่นละเดี๋ยวให้เราอ่ะไปจัดข้าวสารอยู่หน้าร้าน
จ้ะ
ไอ้โทนี่ ส่วนที่พักอะเดี๋ยวคอยสิบอกว่าอยู่ห้องพุ่นเด้อพอดีว่าคนเก่าอ่ะเราออกแล้วเจ้าก็ไปอยู่ตรงนั้น ไอ้โทนี่ ข่อยขออีกอย่างหนึ่ง จะมาเฮ็ดงานนำข่อยอ่ะเจ้าต้องขยันแล้วก็ห้ามลักเล็กขโมยน้อย ทิมนิสัยเก่าๆของเจ้าอะออกไปเลยเด้อ
โอ้ยลักเล็กขโมยหน่อยอีหยังอ้ายบ่เอาหรอกของน้อยๆน่ะอ้ายเอาแต่ของใหญ่ๆ
นาน กลับไปนอกไปเลย
โอ้ย อ้ายหยอกเล่นซื่อๆคือไหล
คันข่อยจับได้อ่ะข่อยแจ้งตำรวจเลยได้
โอ้ยอ้ายบ่เฮ็ดโตแบบนั้นหรอกประวัติแนวนั้นอ้ายบ่มีแน่นอน แต่สั่นอ้ายไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
จ้า
ไป เอากระเป๋าอ้ายไปเก็บนำเด้อ สวัสดีครับพี่วันนี้เอาอะไรดีครับ
เอาข้าวสอบหนึ่งครับผม
ครับ470 บาทครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ร้านบารมีค้าข้าวยินดีต้อนรับครับ <laughs> เฮ็ดงานมือแรกกับหมานเลยตัวนี้ ดวงดีเว้ยบอกโทนี่นี่ โอ้หมานอีกเหรอเว้ยถือเลขซุมือเลยวะ
ไอ้โทนี่นี่เราก็เป็นคนขยันคือกันเนาะ
เห็นบ่ล่ะเฮาสองคนน่ะโชคดีที่ได้ไอ้โทนี่อ่ะมาซอยงาน
จ้า เดี๋ยวขอเช็คบัญชีกันเด้อ
จ้า เออบุ๋มเอี่ยหัวแต่นึกได้มื้อเนี่ยเอี่ยสั่งข้าวไว้แล้วก็เอี่ยกดเงินมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เอาติ
อืม
อีหยังไอ้แหวน เจ้าหาอีหยังของเจ้านี่ เอาสิมาจกอีหยังข่อยนี่โอ้
เออ
เอาไอ้แหวน เจ้าหาอีหยังของเจ้านี่ เอา
บุ๋ม
มาจกอย่างนี่
บุ๋ม กระเป๋าเงินเอี่ยอ่ะ อยู่ใส่อีกกระเป๋าสตรอเบอรี่สีแดงอะนะ
มีอีหยัง
เอี่ยกดเงินมาแล้วก็ใส่ไว้ในนั้นเอี่ยว่าเอี่ยวว่างไว้ตรงนี้มันหายไปใส่อ่ะ
โอ้ยข่อยสิไปหูติ เจ้าจำผิดหม่องหรือเปล่า
จำว่าผิดนะเอี่ยว่าเอี่ยว่างไว้ตรงนี้แล้วเฮาสองคนน่ะก็ไปจ้าตานกันเด้
เดี๋ยวนะ กระเป๋าสตรอเบอรี่ ที่เจ้ามักใส่ สีดำๆมันบ่มันออกดำๆนั่นแม่นบ่
เออใบนั่นละ
เอา ร้านเฮามีขโมยบ่เอื้อย
โอ้ยบ่น่ามีนะหลานเฮาน่ะ
เฮ้ยไอ้แหวน หรือว่า สิเป็นไอ้เท่านี้
โอ้ยบุ๋มอย่าไปหาเว้าเล่าอ่ะเป็นคนบ้านเดียวกันกับเฮาอีกอย่างเอกก็บอกเราแล้วมาเฮ็ดงานอยู่เนี่ยห้ามลักเล็กขโมยหน่อยบ่แม่นเล่าดอก
เออนั่นติล่ะข่อยก็ว่าคือกัน หั่นล่ะข่อยบอกเจ้าแล้ว ว่าให้ติดกล้องวงจรปิดเจ้าก็บ่ติดจักเทื่อมันจะลีลาอยู่นั่นน่ะแม่ใหญ่นี่แหม
โอ้ยก็บ่ได้ลีลางานมันหลายอ่ะก็ลืมตัว
ข้าสั่น เอาจังซี่ ข่อยสิพาเจ้าอะไปถามไอ้โทนี่ว่าเราเป็นคนเอาไปบ่ ปะ
ไปก็ได้ปะ
เฮ้ยเจ้านี่สะเพร่าอีหลีว่าไอ้แหวน ไอ้โทนี่
อ๋อฮะ
เจ้าเฮ็ดอีหยัง
บ่ได้เห็นหยังอ้ายก็จัดของตามปกตินี่
แล้วเป็นหยังเจ้าคือเอาเงินลูกค้าใส่กระเป๋าแบบนี้
เงินอีหยังอยู่ไสเจ้าเป็นบ้าซะบ่
เป็นบาทซะบ่ใส่
เอ้ย
มาเบิ่งเบิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีหยัง
นี่นี่ นี่เอแวนนี่แม่นกระเป๋าเจ้าบ่
เฮ้ยแมนกระเป๋าเอียตัวนี่
นี่ก็เงินลูกค้า เจ้าเคยจะเสียโทนี่
เออ อ้ายบ่ได้ตั้งใจบุ๋ม
ว่าได้ตั้งใจอีหยังเห็นค่าตา เจ้าคือเห็นจังสี่ไอ้โทนี่
คือว่าช่วงนี้ไอฮอนเงินน่ะแหวนก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ แหวนยกโทษให้อ้ายเด้อ
อ้ายโทนี่ห่อนเงิน ก็บอกพวกข่อยสองคนดีๆก็ได้บ่จำเป็นต้องลักเล็กขโมยหน่อยจังซี่
อีกอย่าง เฮาก็เป็นคนบ้านเดียวกัน เจ้าอะบ่ตอบแทนบุญคุณข่อยบ่เคยว่า แต่อย่ามาเนรคุณข่อยบ่มัก
แมน เอาจังไดดีไอแหวนแจ้งตำรวจเลยบ่
เออ บุ๋มอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ อีกอย่างเฮาสามคนอ่ะก็เป็นคนบ้านเดียวกัน ยกโทษให้อ้ายเด้อนะให้โอกาสอ้ายแน่นะ
บ่ได้ ถ้าบ่แจ้งตำรวจอ่ะอ้ายสิไปเฮ็ดกับคนอื่นอีก ไปไอแหวน ไปไอโทนี่
โอ้ย
ไป
ไปทำไม
ไป